สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้เรามาพบกับวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ กับเหรียญกนกบัวใหญ่ที่ระลึกสร้างศาลาร้อยปีรุ่นพยัคฆ์พันล้านมหาบารมีครับโอ้โหปีสองห้าหกสามนะครับรูปทรงเหรียญก็เป็นเหรียญรูปไข่กนกบัวด้านข้างนะครับเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อพัฒน์นั่งเต็มองค์บนเสือนะครับอันนี้กล่องรายการรุ่นเนื้อเป็นกล่องสีดำอย่างนี้นะครับซีนเดิมจะเขียนว่า พี่วรกันทาลักษ์นะครับทีมสายบุญนะครับเป็นผู้จัดสร้างนี่ผมเพิ่งฉีกไปเมื่อกี้เลยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูจำนวนการจัดสร้างกันก่อนเลยนะครับจำนวนการจัดสร้างสำหรับรุ่นนี้นะครับ กับเหรียญพยัคฆ์พันล้านมหาบารมีนะครับก็จะมีโอ้โหรายการจองเนื้อเงินลงยาแดงด้วยนะหน้ากากทองคำนี่ หกพัน บาทจัดสร้างยี่สิบเก้าเหรียญนะครับแล้วก็เนื้อเงินลงยาอะไรเนี่ยลายปลาคาร์ฟนะครับและแถมเนื้อนวะหน้ากากเงินอีกสามเนี่ยราคาจอง สองพันห้าร้อย บาทครับและเนื้อปากก้าลงยาลายธงชาติครับจัดสร้างห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญราคาสามร้อยห้าสิบ บาทครับส่วนชุดกรรมการ ชุดกรรมการสร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าชุดครับราคาชุดละ หนึ่งพัน บาทครับก็จะเป็นเนื้อกะไหลเงินลงยาแดงลงยาเหลืองและลงยาเขียวครับส่วนวันนี้ที่เรามาดูกันจะเป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคครับราคาจองอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับหนึ่งลังการันตีเนื้อเงินสองเหรียญนวะสองเหรียญในนั้นนวะจะเป็นหน้ากากเงินด้วยวันนี้มีตัวอย่างเลยนะครับจะมีเนื้ออาบาก้านะครับ เนื้อฉนวนเนื้อกะไหลเงินนะครับเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้อทองฝาบาทโอ้โหเนื้อมีแค่นี้เองนะครับรุ่นนี้ถ้าเป็นลงยาพื้นเนี่ย ก็ยังหาหาได้นะครับแต่ถ้าเป็นลงยาลายชาตินี่จะสร้างน้อยเลยนะครับรุ่นนี้ใครมีลงยาลายชาติก็เก็บไว้ให้ดีแล้วกันนะครับส่วนแถมยกลังจะเป็นเนื้อเงินไม่ตัดปีกต่อเก้ารอบลงยาลายธงชาติครับแจกศูนย์จองก็เป็นเนื้อ สามเค และเนื้อทองฝาบาทผิวลุงแจกทานในพิธีครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ค่อนข้างจะสวยและสมบูรณ์ปีหกสามค่อนข้างจะ แรงพอสมควรนะครับรุ่นนี้จะสร้างที่สองร้อยลังเท่านั้นนะนี่ครับเหรียญแรกเลยครับมาผมขอซูมดูหน่อยเหรียญแรกครับ เป็นเนื้อนวะนะรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เฉพาะตอกบอกเนื้อเนี่ยเฉพาะเนื้อเงินกับนวะเท่านั้นนะครับเนื้ออื่นไม่ได้ตอกบอกเนื้อแต่ทุกเนื้อจะมีสติ๊กเกอร์ติดที่หลังเหรียญว่ารายการที่เท่าไหร่ครับสำหรับรุ่นนี้รายการที่ หกจุดสาม ครับเนื้อนี้ หกจุดสาม ก็คือเนื้อนวะหน้ากากเงินลงยาพื้นแดงโอ้โห หน้ากากเงินผ่านนะครับสวยหน้ากากผ่านด้านล่างก็จะเป็นลวดลายกระหนกหน่อยแล้วมีเสือนะครับมีบัว ดอกใหญ่และดอกเล็กนะครับนี่ กนกบัวนะครับด้านหลังก็ มีเขียนว่าชื่อรุ่นว่าพยัคฆ์พันล้านมหาบารมียันตะก้อสายเหนียวไปครับแล้วก็มีตอกนอหนูนี่ชัดเจนนะนอหนูคือเนื้อนวะและโค้ดภาษาจีนด้านซ้ายนี่มีทุกตอกทุกเหรียญทุกเนื้อนะครับแล้วก็มีโค้ดเลเซอร์ตอกลำดับเหรียญด้านล่างครับข้างล่างเขียนว่าที่ระลึกสร้างศาลาร้อยปีพศสองห้าหกสาม มาดูความกว้างของเหรียญอยู่ที่ประมาณ สองจุด แปด เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ ประมาณสี่เซนนะครับความยาวอยู่ประมาณสี่เซนนะครับ นี่โอ้โห ดูความคมชัดของเหรียญใครชอบก็ลองเช่าหาบูชาดูเหรียญนี้จะสร้างที่สองร้อยลังเท่านั้นนะครับนี่อันนี้คืองานหน้ากากลงยาแดงนะครับต่อไปครับต่อไป อันนี้เป็นรายการที่ หกจุดหนึ่งสาม ก็จะเป็นเหรียญกะไหลเงินนะครับ กะไหลเงินลงยาจีวรพื้นม่วงครับกะไหลเงินนี่ กะไหลเงินนะครับรุ่นนี้ใครมีลงยาชาติก็เก็บให้ดีแล้วกันนะครับผมเปิดมายังไม่เจอเหมือนกันนี่ครับต่อโค้ดภาษาจีนด้านซ้ายทุกเหรียญเหมือนกัน ด้านล่างก็เป็นโค้ดยิงเลเซอร์นะครับ นี่นี่คือกะไหลเงินนะครับลงยาจีวรพื้นม่วงคนเกิดวันเสาร์ครับเราจะมีเนื้อทองแดงโอ้โหทองแดงผมได้มาสองเนื้อเหมือนกันเลยเนื้อทองแดงลงยาจีวรพื้นแดงนะครับ เนื้อทองแดงรายการที่ หกจุดหนึ่งห้า นี่ครับก็ต่อโค้ดเหมือนกันนะครับ สุดท้ายมีตัวอย่างจะเป็นเนื้อทองฝาบาทลงยาจีวรพื้นเขียวครับ เนื้อทองฝาบาทลงยาจีวรพื้นเขียวเหนียวซับนะครับ นี่ โอ้ยได้หมายเลขเจ็ดด้วยนะครับก็ฝากกดติดตาม YouTube เอ็ม สายบุญด้วยแล้วกันครับอยากดูรุ่นไหนก็แจ้งมาได้เลยนะครับก็จะหารายละเอียดให้เต็มที่เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยมีโชคมีลาภนะครับสวัสดีครับ